ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2567 ระดับเงินด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนวัด Srisawan Sangkharam ตั้งอยู่เลขที่ 144 หมู่ 2 ตำบลนครสวรรค์ออก อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 1 มีเขตพื้นที่บริการคือ หมู่ที่ 1 ถึง 7 ตำบลนครสวรรค์ออก และหมู่ 1 ตำบลกลางแดด มีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 80 คน จำแนกเป็นนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 12 คน และระดับประถมศึกษา 68 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 8 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางเสาวลักษณ์ จริตงาม ผู้อำนวยการโรงเรียนวัด Srisawan Sangkharam โรงเรียนวัด Srisawan Sangkharam ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน ดำเนินงานอย่างเป็นระบบตามองค์ประกอบ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาว ทั้งในระดับสถานศึกษาและห้องเรียน ฝ่ายที่ 1 ฝ่ายการเรียน มีหน้าที่ในการช่วยเหลือด้านการเรียน ให้ความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการเรียนการสอน การส่งงาน แก้ไขช่วยเหลือและให้คำแนะนำนักเรียนทุกคนในห้องเรียน จัดทำแหล่งเรียนรู้และป้ายนิเทศต่างๆ ฝ่ายที่ 2 ฝ่ายการงาน มีหน้าที่ดูแลความสะอาดเรียบร้อยภายในและภายนอกห้องเรียน และดูแลรักษาของมีค่า ป้องกันอุบัติเหตุภายในห้องเรียน จัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนให้น่าเรียน ฝ่ายที่ 3 ฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีหน้าที่สำรวจและจัดทำข้อมูลพฤติกรรมเสี่ยงของเพื่อนในห้องเรียน สอดส่องดูแลความเรียบร้อย รวมทั้งปัญหาส่วนรวมในด้านต่างๆ ฝ่ายที่ 4 ฝ่ายกิจกรรม มีหน้าที่จัดกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน กิจกรรมในโรงเรียน เช่น กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมห้องเรียนสีขาว กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมทำบุญตักบาตร กิจกรรมอบรมคุณธรรม และการเข้าร่วมกิจกรรมกีฬาสีกลุ่มเครือข่ายพระบางเจ้าพระยา เพื่อเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ การดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน โรงเรียนวัด Srisawan Sangkharam ได้ดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทั้งหมด 6 ห้องเรียน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมประกวดห้องเรียนสีขาวดีเด่นประจำเดือน โรงเรียนวัด Srisawan Sangkharam จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด เช่น กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมกีฬาสีกลุ่มเครือข่ายพระบางเจ้าพระยา กิจกรรมค่ายวิชาการ กิจกรรมทำบุญวันพระ กิจกรรมตลาดนัดอาชีพ กิจกรรมชุมนุมตามความสนใจ กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ และกิจกรรมสุนทรภู่ต้านยาเสพติดเป็นต้น มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา โรงเรียนวัด Srisawan Sangkharam ได้ดำเนินการตามมาตรฐานด้านการค้นหา ผ่านการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้แบบประเมิน SDQ ประจำปีการศึกษา 2567 เพื่อเก็บข้อมูลรายบุคคล ในการดูแลป้องกันช่วยเหลือ เข้าถึงนักเรียนได้ทุกคน และมีการรายงานผลสำรวจการใช้สารเสพติดในระบบสารสนเทศ เพื่อดูแลและติดตามการใช้สารเสพติดในสถานศึกษาผ่านระบบออนไลน์ มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา โรงเรียนวัด Srisawan Sangkharam ได้มีการกำหนดนโยบายของสถานศึกษา เพื่อเป็นกรอบแนวทางในการบำบัดรักษาช่วยเหลือนักเรียน อีกทั้งได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มาช่วยในการตรวจสอบ ให้คำแนะนำ เพื่อให้การดำเนินงานออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ และยังส่งผลให้มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ สะดวกต่อการปฏิบัติการในการบำบัด มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนวัด Srisawan Sangkharam มีการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด และติดตั้งตู้เสมารักษ์ เพื่อรับแจ้งแหล่งมั่วสุมหรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนักเรียน นอกจากนี้ทางชมรมได้มีช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ เพื่อรับเรื่องร้องเรียน มาตรการที่ 5 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนวัด Srisawan Sangkharam กำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ มาตรการต่างๆ โดยมุ่งการดำเนินงานยุทธศาสตร์การมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายภายในโรงเรียน สถานศึกษา มีคณะกรรมการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดไม่ให้เข้าสู่โรงเรียน สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายต่างๆ โดยได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลค่ายจิรประวัติ สถานีตำรวจภูธรหนองปิง สถานศึกษาในกลุ่มเครือข่าย เครือข่ายผู้ปกครอง และชุมชน สถานศึกษามีการกำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามสรุปผลรายงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด ปีการศึกษา 2567 สุดท้ายนี้ โรงเรียนวัด Srisawan Sangkharam ขอกราบขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาร่วมประเมินผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2567 ขอบพระคุณค่ะ